อะไรวะ
<coughs> ฮัลโหลฮัลโหลปากขยับ
โอ้ย <laughs> แล้วมึงเป็นตัวขาวเหรอ ทำอะไรได้วะ
เออ
เอ้ยปั่นอยู่ปั่นอยู่อย่างเงี้ย ไปไงอะ
กดดูเลยกดกดชิปวิ่ง
โอเค ไม่ทำอะไรวะ โหน่ากลัวว่ะอุ้ย
โฟกัส
มีรูปเศร้าว่ะ
กดแท็บแท็บดูแมป
แท็บดู map โอ้โห map โคตรเหี้ยเลย เฮ้ยแต่ก็ยังรู้เรื่องอยู่ ทำหน้าเศร้าว่ะ
กระโดดมีอะไรวะ
กระโดด
เหมือนเอาของมันให้เอาของมาวางตรงนี้มั้ง
อุ้ยแล้วเสียงเสียงแบบอุ้ยมันทำเสียงดีเนี่ย sound ดีนะ โอเคเปิดไปดูดิ
อืม ทำไมมันดูหลอนๆวะเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนแล้ววะ
มันไม่รู้มันพ่นพิษใส่กูเมื่อกี้เนี้ย
จำสแกร์เหรอ เป็นแชร์เสียงนี่วะ
โอเคครับก็กราบสวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม R จุด E จุด P จุด O จุดไม่รู้ว่าเกมอะไรนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเห็นว่ามันปั่นๆดีแล้วจะมาลองรีวิวกันดูนะครับเยี่ยมของ
เอ้ยตัวในเกมมันขยับปากตามเราพูดนะพี่ดูไอคอนมาดิ
เอ้ยตัวในเกมมันขยับปากตามเราพูดนะพี่ดูไอคอนนะดิ
เอ้ย เอ้ย ตีเสียงในดิสดิมันก็ซ้อน
เอาพี่กดคุยในเกมเหรอ
เอาพี่กดคุยในเกมเหรอ
ไม่มันคุยในเกมได้เนี่ยตอนนี้
ไม่ก็คุยในดิสเนี่ยปากมันก็ขยับ
ไม่ก็คุยในดิสเนี่ยปากมันก็ขยับ
อ๋อมันเสียงออกทั้งสองฝั่งเลยเหรอ
อ๋อมันเสียงออกทั้งสองฝั่งเลยเหรอ
มันสะท้อนมันสะท้อนปิดดิสดิ
ของของของผมไม่เห็นสะท้อนเลย
ของผมไม่เห็นสะท้อนเลยวะ
มึงลองปิดดิสดิ ปิดไมค์ในดิสดิ
เดี๋ยว
เออแสดงว่ามันเปิดไมค์เอ้าไปดิ สองคนก็ได้ loading
ก็ต้องสองคนอยู่แล้ว
ไม่รู้ว่าเราเล่นอะไรกันอยู่แต่เราจะลองดู แม็กชิเน็ก อะไรวะโอ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลปากขยับ
<laughs> แล้วมึงเป็นตัวขาวเหรอ ทำอะไรได้วะ
เออ
เอ้ยปั่นอยู่ปั่นอยู่อย่างเงี้ย ไปไงอะ
กดดูเลยกดกดชิปวิ่ง
โอเค ไม่ทำอะไรวะ โหน่ากลัวว่ะอุ้ย
โฟกัส
มีรูปเศร้าว่ะ
กดแท็บแท็บดูแมป
แท็บดู map โอ้โห map โคตรเหี้ยเลย เฮ้ยแต่ก็ยังรู้เรื่องอยู่ ทำหน้าเศร้าว่ะ
กระโดดมีอะไรวะ
กระโดด
เหมือนเอาของมันให้เอาของมาวางตรงนี้มั้ง
อุ้ยแล้วเสียงเสียงแบบอุ้ยมันทำเสียงดีเนี่ย sound ดีนะ โอเคเปิดไปดูดิ
อืม ทำไมมันดูหลอนๆวะเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนแล้ววะ
มันไม่รู้มันพ่นพิษใส่กูเมื่อกี้เนี้ย
jump scare เหรอ โอ้ยโดน damage ด้วย
เออทำไงวะ โคตรหลอนเลยอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นของมีราคา เอ้ยอ้าวไอ้เหี้ย
อ้าว
อ๋อมันกดคลิกแล้วของมันจะมาเว้ยพี่
ของมาอะไรเมื่อกี้ลบพันหกไม่ใช่หรอ
เออก็ผมทำแตกไงมันห้ามทำแตก
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ แล้วนี่เราต้องทำอะไรวะ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวหกร้อย
ทำอะไรอ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียมูลค่าห้ามโดนห้ามให้ของ
อ๋อต้องดึงเหรอต้องดึงเหรออ๋อเข้าใจละ
เออกดคลิกแล้วมันจะลอยนี่ไงเอามาวางนี่
อ๋อ โอเคเฮ้ยได้อ๋อมันได้หาเงินมันได้หาเงินแปดพันแปดใช่ไหม
ไงได้มาแล้วห้าร้อย อืมแต่มันมีเหมือนมีผีมีปีศาจอยู่ด้วยมั้งเนี่ย
เดี๋ยวดิ
ต้องหาของที่มันเหมือนมีมูลค่าพี่พอเล็งแล้วเป้าจะกลายเป็นสีเหลืองถ้าหยิบได้
อ๋อนี่ไง
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไงอ๋อช่วยกันดึงได้ช่วยกันดึงได้มาดิมาดิค่อยๆดิ
เฮ้ยอย่าอย่าแย่งดิ
ค่อยๆดิค่อยๆดิค่อยๆเดินเดี๋ยวดิอย่าเพิ่งวิ่งดิ
ระวังชนแล้ว
ได้อยู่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 ปล่อย
มันรถ ปล่อยได้เลยพี่ไม่ต้องวาง นี่มาแล้วพันสี่ละ
อ๋อได้พันสี่แล้วโอเคเราลองแยกกันเล่นกันดิ
เป้ามันจะเป็นสีเหลืองเหลืองยังไงวะ
โอเค
หาก่อน
ไหนวะ เฮ้ย
หมดละหมดละมั้งห้องเนี้ย
เดี๋ยว จริงปะเนี่ย
ไปห้องต่อไปนำมาก่อนเลยพี่
มันมีผีอะดิ
ไม่มีหรอก
มีผีปะเนี่ย เอ้าเปิดแต่เปิดอะไรวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้นี่ไงเหลืองๆเต็มเลย เฮ้ยนั่นไงเราทำไงอะทำไง
มัน มันเป็นมันเป็นเอเลี่ยนเหรอ
ทำไง ทำไงอะทำไงปิดดิปิดดิปิดดิปิดปิดปิด
ไม่รู้
ปิดดิอ่อง อุ้ยปิดไปได้ ทำไงวะ
อ๋อนั่งลงนั่งลง
<laughs> โดนแดกไปเรียบร้อยออกลูก โดนแดกไอ้ออกตัวม้วนอะ แล้วทำไงอะ ออง เอ้า อุ้ย แล้วอ่องหายไปเลย โอ้โห เฮ้ยทำไงวะ แล้วกูต้องทำไงอะไปเลยเหรอ ดี วาย after player โอเค มันให้เราไปอ๋อโอเคประกอบเพื่อนใหม่ เอ้าแล้วไหนเพื่อนอะ เพื่อนกูอยู่ไหนอะ ตรงไหนอะ อ่องกูไม่ได้ยินเสียงมึงอะเนี่ย ชิบหายละ ทำไงวะ เอ้า โคตรน่ากลัวเลย น่ากลัวจัด แล้วเราจะชุบเพื่อนตรงไหนวะ โอ้นี่ไงอ๋อมันต้องเอาหัวมึงไปนี่ ผมเข้าใจละ อ๋อหัวไปที่นี่ใช่ไหม ใช่ไหม เอ้า เอ้าไม่ใช่เหรอเอาห่วงไปไหนวะ เอ้า อุ้ย แล้วห่วงไปไหนวะเนี่ย หรือต้องเอาหัวกับตัวมึงอ๋อตัวมึงด้วยปะ น่าจะต้อง ตัวมึงอยู่ไหนวะ ตัวมึงกระเด็นไปไหนวะ อะไรวะเนี่ย เอ้า ทำไงวะ น่ากลัววะ ไม่แล้วตัว เห็นแต่หัวมึงแล้วหัวมึงไปไว้ไหนวะ เอ้ามันหายไปแล้วอ๋อเราต้องวิ่งหนีมันนะครับ พี่น้องๆทุกท่านเราต้องวิ่งหนีมันนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เสียงมาแล้ว เราทำไงวะเนี่ย ชิบหายละ แล้วกูได้แค่หัวมึงวะกูต้องหาตัวมึงด้วยเปล่าวะ เดี๋ยวดิลองดูก่อนดิไปเทียนิดดิพันสี่โอ้โห แพงอยู่นะ โอ้ยง่ายอยู่ เอาของไปใส่เพื่อได้ราคา เจอแต่หัวมึงว่ะ โอเคสองพันแปดละ แล้วมึงตายเลยเหรอวะกูงงว่ะกูต้องเอาไปไว้ที่ไหนนี่หรอ ต้องไว้นี่แหละกูว่าแล้วก็กดปะ กดยังไงวะ อ๋อนี่ไง ฮะ ทำไงวะ เอ้ยเราทำไงวะเนี่ยหลอนเลยเนี่ย ชุบเขายังไงวะ วิ่งหาก่อน อุ้ยโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กโอ้โหกระแทกทีเงินลดเจ็ดร้อย เดี๋ยวลองดูนะว่าเคลียร์ด่านนี้ไปก่อนเดี๋ยวเคลียร์ด่านนี้ไปก่อนแปดพันแล้วมันจะชุบเพื่อนขึ้นมาไหม โอ้ยสี่พันเจ็ดแล้ว สบาย อุ้ยแต่ว่ามีเสียงคนแบบ อุ้ย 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 ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ตัวอ่องมันกระเด็นน่ะตัวอ่องกระเด็นแล้วมันไปไหนวะ งงเลยว่ะทำไงต่อวะเนี่ย เห็นแต่หัวไม่รู้มันเอาไปชุบตรงไหนวะ เปิดกดเปิดตัวอะไรวะ เปิดไปหมดเปิดไปหมด โอ้ของดีของดี โอ้ห้าพันเลยเหรอ อุ้ยชน อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันรีบไม่ได้นี่หว่าอู้อุ้ยเรียบร้อย เหลือสี่พัน ผมรีบไม่ได้นี่หว่าบางอันมันหนักนะโอ้มันหนักของหนักต้องช่วยกันยก ผมพอเข้าใจแล้วถ้าของหนักก็ต้องช่วยกันยก อุ้ย โอ้เสียห้าร้อยเลยกระแทกทีนึงเย้ย เบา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  ไป ไปไปได้อยู่ นี่ไงครบแล้วไงครบแล้ว เออ ฮะ อุ้ย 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 อุ้ยอะไรวะ เพื่อนเราตายไปแล้วว่าเราทำไงวะอ๋อแล้วมันหายไปเลยอ่ะ อุ้ยทำไงอ่ะเราอยู่คนเดียวเหงาเกินนะดิ โอ้ย ละโอ้ย ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะ แล้วเราจะต้องทำไงอ่ะ แล้วเราตีมันได้ปะเนี่ย กดคอนกด control กดอะไรวะ ไฟกด G ทำไงวะ วิ่งชนมันได้ปะไม่ได้ อุ้ย ตัวแตก ตัวแตก อ่อง
เรียบร้อย
เอ้า แล้วทำไงอ่ะก็คือตายก็คือตายเลยเหรอ
เออไม่รู้ผมต้องดูกันไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้เชื่อว่าผมดูตัวพี่วิ่งโผล่มาข้างหลังโคตรบ่อยเลยแต่พี่ไม่เห็นนะอย่างกากอะ
อุ้ย
มันมีผีเป็น เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะแล้วเสียงแม่งกล้องด้วยนะ
ไม่รู้ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟาดได้ปะ
เฮ้ยพี่มันนับถอยหลังอยู่ปะเนี่ยอะไรสองคืออะไรวะ สองห้องเตยอ่ะ
ทำไง อะไรวะเนี่ย
อุ้ยนี่ยี่สิบสองบาท
<laughs> อุ้ยหกพันหกพันหกพันอองเก็บดิกดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ทำอะไรเนี่ยแต่ละอันอุ้ยแล้วกูลดราคาของหมดแล้วอู้ยกระแทกอีกเรียบร้อย
อุ้ย
ทำไงอะ ทำอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันตืดตืดแล้วอะอะไรอะ
<laughs> แล้วตัวแม่งยังปั่นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาหาวิธีกัน เดี๋ยวของใส่ลัง
ใส่ได้ปะ
นี่ไงสองจุดหนึ่งบาท
อ๋อของฝรั่งเหรอ
ไม่รู้นี่อันสองนี่คืออะไรวะ
โอ้ยกไม่ขึ้นบางอันยกไม่ขึ้นอ่องช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิมันยกไม่ขึ้นอันเนี้ย ยกดิ ยกขึ้นหีบดิ
โอ้สี่พัน
เออช่วยกันดิปล่อยดิปล่อยดิ ให้ทำอะไรวะเนี่ยเอายกอันนี้ดิยกอันนี้ดิ อุ้ยอ๋อมันลดไปเรื่อยๆอ่องมันลดไปเรื่อยๆวาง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 
มันใหญ่ไปเปล่าพี่
วางไว้ดี ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคพอแล้วพอแล้วเอ้ยมันลดไปเรื่อยๆป่ะ แอบดิแอบดิ
เออเอานี้มา
เอาไปทำอะไรอ่ะเอาไปทำอะไร เอาไปทำอะไรอุ้ยสองหมื่นเลยเหรออุ้ยสองหมื่นสองหมื่น
ไม่รู้
วางโอเคเอา
เอา วะ
เฮ้ยทำไงวะ อ๋อ <laughs> เอาเอาอันนี้ออกก่อนเอาสีเหลืองออกก่อน
ตกตกแล้ววะตก
เอาสีเหลืองออกก่อนเอาสีเหลืองออกก่อนเอาสีเหลืองออกก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยมันมีอะไร
อุ้ย
มีค้อนเหรอพี่ ค้อน
เอาแล้วมึงตีกูทำไม เรียบร้อย เอฟรีวัน
ตายคู่
ไอ้แพ้อีกแล้ววะ
เราอย่า แพ้ทุกคนเรายังไม่รู้วิธีเล่นพี่ลองตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไร
ขับวะ